วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กฟผ.โครงการสมาร์ทกริดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เข้าร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียน โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลผาบ่อง โดยสนับสนุนวิทยากร เจ้าหน้าที่ของโครงการ เข้าร่วมมอบความรู้ด้านพลังงาน พลังงานทดแทน และความคืบหน้าของโครงการสมาร์ทกริดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประโยชน์ที่จะได้รับจากโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน และเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม เป็นพลังงานสะอาดให้กับชาวบ้านนักเรียนผู้สูงอายุได้รับทราบ พิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาในวันนี้ มีนายอภิชาติปัญญามูลวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลผาบ่อง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และนายบุญศักดิ์แซ่จอง ปลัดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดพิธี และร่วมมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลผาบ่องจัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต และจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ โดยมีหลักสูตรการเรียนการสอน ห้า หลักสูตรได้แก่ หนึ่ง วิชาวัฒนธรรมและภูมิปัญญา สอง วิชาสังคม สาม วิชาชีวิตและสุขภาพ สี่ วิชาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า วิชาเศรษฐกิจ โดยในวันนี้มีนักเรียนที่จบการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน หกสิบ คน